Z TV.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วครับพวกเราสองคนนะครับในช่วงของ Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ Isuzu ครับ วันนี้ครับ Isuzu V-Cross 4x4 นะครับมีปุ่มหนึ่งตรง
ครับ
control เนี้ย
ครับ
ที่เป็นขับเคลื่อน4ล้อครับอันนี้ใช้งานยังไงครับพี่
ครับ อย่างที่รถที่จอดด้านข้างเรานะครับก็คือ Isuzu V-Cross 4x4 เป็นรถขับเคลื่อน4ล้อ
ครับผม ครับ อืม
ในความเป็นขับเคลื่อน4ล้อหมายความว่าลูกค้ามีโอกาสใช้งานที่หลากหลายนะครับผมก็เลยอยากเกริ่นงี้ว่าในความเป็นขับเคลื่อน4ล้อครับเขาใช้ชื่อว่าปุ่ม
ครับ อืม ครับพี่
Terrain Command เป็นการควบคุมการขับจากขับเคลื่อน2ล้อเปลี่ยนไปสู่ขับเคลื่อน4ล้อขับเคลื่อน4ล้อมี2ตัวให้เลือกครับก็คือ 4H หรือ
อืม อืม ครับ
4 High
ครับผม
อีกตัวหนึ่ง 4L หรือ 4 Low นะครับการเปลี่ยนการขับอยากให้ข้อคิดอย่างนี้ครับว่าการขับที่
อืม ครับ
2H เป็นการขับใช้งานทุกวัน
ครับ
ขับรถทางไกลให้อัตราเปลี่ยนน้ำมันสูงสุด
ครับ
กำลังเครื่องยนต์2ล้อหลัง 100%
ครับ
นะครับแล้วก็ท่านก็ไปไหนมาไหนได้แบบรถยนต์ทั่วๆไป
ครับ
ทีนี้ 4H หรือ 4 High เนี่ยเข้ามาช่วยตรงที่ว่าสภาพทางที่เราเคยขับอยู่ทุกวันวันนี้เปลี่ยนแปลง
อืม ครับ
มีความลื่นเข้ามาเกี่ยวข้องมีความชันเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
การขับรถแล้วโอกาสที่รถยนต์จะลื่นไถลมีเพิ่มมากขึ้นเข้า 4H ได้โดยที่ความเร็วไม่ต้องหยุดรถ
ครับผม
ความเร็วสูงสุดไม่เกิน100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
นะครับเปลี่ยนเข้าแล้วก็ยกเลิกกลับได้ในความเร็วที่ว่า
ครับ
แล้วท่านก็จะขับรถในทางแบบ2 High ได้มั่นใจด้วย4 High
อืม
ทีนี้มันก็จะมีเกียร์ที่เป็นตัว 4L หรือ 4 Low
ครับผม
เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ slow
อืม
คำว่าเกียร์ slow ก็หมายความว่าเป็นเกียร์ที่มีอัตราทดพิเศษครับถ้าท่านดูจากแคตตาล็อกเขาจะเขียนอัตราทดคือ 2.482 ก็เทียบเท่าคือประมาณ 2.5 เท่า
อืม
ก็เทียบเคียงได้ว่าถ้าท่านเข้าเกียร์ slow ตัวนี้กำลังเครื่องยนต์เกียร์ก็คือเพิ่มขึ้นมาจากอัตราทดอีก
ครับ
2.5 เท่า
ครับ
ก็คือออกแบบเกียร์ตัวนี้เพื่อเอามาไว้ช่วยลุยพิเศษ
อืม
เอามาไว้กรณีที่เราต้องขับลุยไปพิเศษผ่านทางที่มันทุรกันดารที่สุด
ครับ
เขาก็เลยแนะนำว่าต้องหยุดรถแล้วก็เกียร์ว่าง
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นอีซูซุนะครับก็คือกดปุ่มแล้วก็บิดไปขวาสุดสังเกตครับภายในช่วงเวลาสั้นๆตัวไฟ 4L สัญญาณทุกอย่างติดครบหมดและในขณะเดียวกันอุปกรณ์ตัวช่วยที่อย่างเช่นนะครับ
ครับผม
ออกตัวที่เป็นทางลื่นก็จะตัดออกเพราะว่ารถยนต์ต้องการที่จะต้องใช้แรงอย่างเต็มที่ถ้าไฟติดครบหมดนี่คือการยืนยันว่าระบบเข้าครบถ้วนหมด
ครับ อืม ครับ
แล้วสิ่งสังเกตอีกสิ่งหนึ่งครับก็คือกรณีที่เราเข้าเกียร์เดินหน้า
ครับ
จะสังเกตได้ทันทีว่ากำลังเครื่องยนต์เกียร์นั้นเปลี่ยนแปลงไป
อืม
มีแรงฉุดลากที่มันสูงขึ้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการขับรถขับเคลื่อน4ล้อก็คือแนะนำคล้ายๆกับ Revtronic ก็คือศึกษาทดลองกับพื้นที่ที่ปลอดภัยรถจอดนิ่งอยู่กับที่นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ทิ้งท้ายตัวนึงครับเป็นส่วนสำคัญมากๆกับการใช้รถขับเคลื่อน4ล้อ
อืม ครับ
นั่นก็คือปุ่มตัว Electronic Diff Lock อยู่ข้างๆคันเกียร์เลย
อืม ครับ
ก็คือสำหรับการลุยขั้นสุดต้องการความมั่นใจสูงสุดหรือเป็นการขับรถที่ผ่านทางที่ยากที่สุดหลายๆครั้งเราจะรู้สึกว่าเกียร์ slow 4L เนี่ยยังผ่านยาก
ไม่พอ อืม
ตัว Electronic Diff Lock เนี่ยเขาติดตั้งมาเพื่อให้เรากดปุ่ม
ครับ
แล้วก็จะเป็นการทำงานที่เพลาท้าย
อืม
เขาจะแบ่งให้เพลาท้ายล้อหลังซ้ายขวาแบ่งแรงกันครึ่งๆเป๊ะๆเลย
ครับ
แล้วเราก็จะขับข้ามจากอุปสรรคที่ยากลำบากได้อย่างง่ายดายมากขึ้น แล้วก็มีเงื่อนไขการใช้นะครับว่าถ้าเกิดความเร็วเกิน
ครับ
30 ถือว่าไม่ยากแล้วเขาก็จะตัดตัวนี้ออก
อ
โดยอัตโนมัติทันืที
มอืม
เพื่อป้องกันที่เราอาจจะลืมแล้วก็
ครับผม
ระบบอาจจะเสียหายได้
อืม
รถยนต์ก็จะมีการติดตั้งตัวช่วยมาให้อย่างครบถ้วนหมดครับ
นะครับยังไงก็ลองใช้กันดูกันแล้วกันนะฮะวันนี้หมดเวลากับเราสองคนแล้วนะครับในช่วง
ครับ
Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ Isuzu ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนคำถามจากทางบ้านเช่นเคยครับตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย All New ISUZU D-MAX พลานุภาพพลิกโลก